สวัสดีค่ะพวกเรา BEEP
สวัสดีค่ะพวกเรา BEEP วันนี้เราจะมา reaction ซีรีส์เรื่องพฤติการณ์ที่ตาย เกือบแล้วแล้วกู ไป
เดี๋ยวนะ
พฤติการณ์ที่ตายค่ะ ไปค่ะ สิบแปดบวกนี้ที่นี้หมายถึง
อาจจะมีเรื่องแบบฆาตกรรมอ่าอ่ะพฤติการที่ตายแบ่งออกเป็นห้าประเภทฆ่าตัวตายถูกผู้อื่นทำถูกผู้ว่ะถูกผู้อื่นทำลาย
การอ่า ถูกผู้อื่นทำให้ตาย ถูกผู้อื่นทำให้ตาย ถูกสัตว์ทำร้ายตาย อุบัติเหตุหรือโรคธรรมชาติเป็นหลักสำคัญสำหรับการสืบสวน
พูดไปแล้ว
สอบสวนคดี การจะทราบพฤติการที่ตายได้นั้นต้องอาศัยข้อมูลมากมายทั้งจากสถานที่และทั้งจากตัวศพเอง ซึ่งสิ่งสำคัญคือการฟังในสิ่งที่ศพกำลังพูด ไอ้เหี้ยฟังยังไงวะ
สิ่งสำคัญคือการฟังในสิ่งที่ศพกำลังพูดอีดอกภาษาไทยไม่แตกฉานสักคนอีเหี้ยอีเหี้ยเรียนอยู่สองคนโง่ทั้งสองคนอีกเฮ้ย
เหี้ยแต่เสียงอยากอ่านไงประเด็นคือ
ศพกำลังพูด
ใช่ไอ้เหี้ยมึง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 ฟังกูดิฟังกูแล้วกูจะตื่นยังไงวะมึง
เฮ้ยอะไร อีเหี้ยไม่ได้
โอ้ยเหี้ย อ๋อ
ไป
เราจะมาขายคำไม่ได้
เราจะเราจะความไม่ได้เราขายสวย
อืมเมื่อกี้ที่บอกว่า กูบอกมึงเลยใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องเนี้ยเสียงเหมือนเฟยเลยดิเสียงไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดจะเรียกเออเสียงเหมือนเสียงไอ้ปื๊ดเลยดิพี่ว่าเสียงใครอะ
เสียงปื๊ด ก็เสียงเหมือนปื๊ดแหละแต่เขาจะ
เออ
ชัดไปเปล่า
เออมันง่ายไปป่ะ
มันง่ายไป
มีตั้งสิบสี่ตอนง่ายไป
เออมันง่ายไป
จริง
ชีแกล้งแล้ว
แกงโดนแกงทั้งวันเลยอะ
อาจจะไม่ได้แกล้งไม่อาจจะไม่ได้แกล้งอาจจะเป็นแบบก็ทำมาให้เราแบบ
แต่พี่ลุงไม่เปลี่ยนชุดเหรอวะเมื่อกี้
กำลังงงว่าพี่ลุงแบบ
ตอนแรกหนูก็ให้พี่กรณ์ทำไมวะพอเห็นชุดพี่ลุงอ๋อเท่านั้นแหละพี่ลุงไม่เปลี่ยนชุดเหรอพี่ลุง
เช้ามาเออพี่ลุงไม่อาบน้ำ
พี่ลุงไม่อ่านแต่เมื่อคืน
กำลังนั่งวิเคราะห์กันว่าทำไมลุงไม่อาบน้ำคือคือนึกออกปะถ้ามันแบบมันจบงานแล้วมันควรอาบน้ำควรอาบน้ำนอนแล้วเหมือนประมาณว่าถ้าอันนี้ถ้าคิดนะหมายถึงว่า
ใช่ควรอาบน้ำนอน อาจจะมีสองชุด
ถ้าอีพี่ลุงไม่ถ้าอีพี่ลุงเป็นคนฆ่า
โอ้ว่า
ถ้าอีพี่ลุงเป็นคนฆ่าแบบคือแบบตอนนั้นแล้วแบบ
พี่
กลัวจนแบบไม่สามารถเปลี่ยนชุดได้ไม่มีอารมณ์ไม่มีเขาเรียกอะไรสติในการแบบในการต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าต้อง
เข้ามาเข้ามาฆ่าน้องตอนตีสอง
เออ ฆ่าเพื่ออะไรวะฆ่าเพื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเป็นหนูนะหนูรีบกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วดิ
ใช่ถ้าเป็นเราจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดละ
จริง
มันพิมันพิรุษ
มันพิรุธไปไง
มันพิรุษ
เราอาจจะไอ้นั่นเองเขาอาจจะคนละสีก็ได้อืมสีชุดอาจจะคนละสีก็ได้
เฮ้ย สีเดียวกันนี้
ก็สว่าสีเดียวกันเหมือนกันแหวกเหมือนกันด้วยชุดสวยด้วย
ตอนเนี้ยที่สงสัยอ่ะก็คือมีพี่ลุง
หนูไอ้ปื๊ดหนูสงสัยไอ้ปื๊ดหนึ่ง
มี อ่ะปืนมันต้องจริงๆอ่ะจะถามว่าสงสัยหมอจะใส่
หนูว่าปื๊ดอ่ะน่าจะเป็นแฟนเก่าเจน
อืมอืม
เสร็จแล้วเจนอ่ะก็กำลังไปคุยกับแทน
เออ
ถูกไหม
เออแต่ปืนก็คือแบบไม่ยอมเงี้ยเหรอ
เออ หรือว่าแทนอ่ะเออหรือว่าเจนอ่ะขโมยนาฬิกาแทนอ่ะมาให้ปื๊ด
ไม่หรอกเจนไม่ทำ
ยังไม่จบเรื่องนาฬิกา
เจนไม่ทำ
ยังไม่จบเรื่องนาฬิกาอีกกู
เออก็จะ
มันเป็นอะไรกับนาฬิกาได้วะ
ก็จะมีสสามคนปื๊ดพี่ลุง แล้วก็หมออ่าพี่แทน ครูแทน
อ่ะพี่สงสัยใครสุดใน The Best ในในสามคนเนี่ย ต้องมีคนหนึ่งที่เป็น
ต้องปื๊ดแล้วปะ
The Best หนูสงสัยปื๊ด
จังหวะเนี้ยต้องปื๊ดแล้ว
ไม่แน่นะ อี พี สองอาจจะกลับกุ๊ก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 
เพราะตอน เพราะตอนต่อไปอ่ะปื๊ดเหมือนแบบ เหมือนโยนกำลังโยนขี้แล้ว
ให้แทนอะเนาะเออเพราะบอกว่าก็ตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่
กำลังโยนขี้ให้แทนแล้ว คุยกันอยู่
เออแล้วอยู่ๆปื๊ดแม่งก็ไปโดนต่อย
เอออีมีอีข่าวอีปื๊ดโดนต่อย
เออ เออ อัยการนะคะคุณปื๊ดเอาไปอู้แต่แบบอันนี้เหมือนเป็นแบบเรื่องที่เกิดตำบลเล็กๆตำบลเวียงผาหมอกตำบลหรืออำเภอนะ
อายเป็นเออเป็นอาย เป็นอัยการ
ตำบลหรืออะไรสักอย่างเทศบาลเวียงผาหมอกเป็นเทศบาลอะ
มันจะหรือว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านมั้งประมาณแบบ
เออแต่แบบ
ประมาณแหละ
เล็กๆแต่แบบรวมแบบโอ้โหทุกอาชีพ
ความความพินาศอีดอก
เออจริงมีทั้งข่าวน้องนัตตี้ที่ว่า ตายตกเลือดตาย
อ่า
ยังไม่รู้เลยว่าสารเสพติดนั้นมาจากใครอีก
ปมแรกยังไม่แก้อีดอกปมสองมาแล้ว
จริงแล้วนี่สงสัยมากเลยต้องเกี่ยวกับยาเสพติดต้องมีคนในเรื่องคนใดคนหนึ่งอะขายยา
ก็ต้องปืนแล้วป่ะจังหวะเนี้ย
นี่คิดนี่คิดดิพอรู้สึกว่ามาถึงแล้วไอ้เหี้ยมีรอยเข็มฉีดยาแล้วต้องมีคนใดคนเดียวเรื่องเป็นคนขายยา
ก็ต้องปืนแล้วป่ะ เออ เดี๋ยวมีสสอีกคนนึง
สสอะไร
สสที่พูดตอนแรกอะสสหาอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน
พูดว่า เขาพูดว่าอะไร
ไม่ที่เปิดมาเปิดมาฉากแรกอะที่ตอนหมอหมอปันขับรถใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วแพกล้องอะมันแพนไปอีป้ายสสเนี่ยบ่อยมากเลย
เอาไปกอไปไปสสได้ปะ
อ่ะลองดู ไปไปไปแบบแพนไปกล้องไปป้ายสสคือแบบบ่อยมากจนเราแบบอะไรวะ อาจจะมีเรื่องการเมือง
อืมนายกายยิ้มขึ้นมาแหละไอ้เหี้ย
รู้เลยนะคะ ทำมาก่อนหน้านี้
กอเลยได้ไหม เพราะน่าจะอยู่แค่เนี่ย
เป็นแพทย์นิติเวชที่เพิ่งย้ายเข้ามาประจำโรงพยาบาลที่นี่
อ่ะนี่หนึ่งแล้วก็สงวันนี้ไม่สงสัยก็เรียกว่าเออก็ป้ายธรรมดา
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ป้ายสสใช่ไหม
อันนี้ป้ายอีก
แต่ในความธรรมดาของมันเนี่ยครับ
เพียบ สส
มันกำลังอยู่ในช่วงเลือกตั้งหรือเปล่าชงชัยสงสงสาร
ที่ทำให้ผม ตกหลุมรัก
ทรงทรงชัย
ว่าเมื่อกี้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ชุมชน
น่ะ มันเด่นน่ะ
ทรงไซทรง
ทรงชัย
ทรงชัย เอาละ
มันเด่นอะอีป้ายเนี้ย
อ่าสาวสาวทรงชัยมันเด่นจัด
หรืออีทรงชัยจะเป็นคนเข้ายาก
แล้วว่าอีทรงชัยมีไหมในเรื่องอ่ะในในตอนวันเกิดอ่ะมีมีทรงชัยไหม
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะจำหน้าทรงชัยไม่ได้จำจำหน้าสอสองไม่ได้อ่ะ
เอาแล้ว
อ่ะมาหาเบซินมีเหรอวะ
เฮ้ยเบซี่เนาะเอาได้ดิเฮ้ยแต่ว่าภาพเรื่องนี้โทนสวยสีสวยเนาะ
เป็นสีเทาแบบดูหม่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันดีไปหมดเลยอ่ะ ดีจนแบบ
มันมันกลมอ่ะเนาะ
เออมันกลืนไปหมดเลยมันไม่มีฉากไหนโดดเข้ามาในโดดเด่นจนแบบ
มันก็เลยแบบ อืมอืม
เพราะว่าสีเรื่องสีอะไรมันโทนแบบมันคุมโทนไปหมดเลย
อืม เหี้ยเบสซีนอ่ะทำไมมันยากจังวะ
มันเป็นยากมากเลยอ่ะยากกว่าเรื่องอื่นๆด้วย เฮ้ยหนูได้แล้ว
อ่ะได้เอามาดิ
อีน้องอีน้องรับแขกอ่ะในผับอ่ะน้องบาสอ่ะ
โอ้ยนั่นคือเบสซีนแล้วเหรอวะ
ไม่รู้อะแต่รู้สึกว่ามันว้าวดีโอ้ยน้องน่ารักดี
นางเออน้องน่ารักน้องน่ารัก
น้องน่ารักแบบเฮ้ยก็ว้าวดิอยู่ๆแบบอีสาววัดเอ็มเดินไปเอ้าไอ้เหี้ยเหมือนแบบเหมือนแบบคนมาบ่อยเออ
เหมือน เออเหมือนเจ้าของเหมือนเหมือนเจ้าของร้านอย่างเงี้ย
เออเหมือนจะเขาบอกอุ้ยสวัสดีครับสารวัตรเอ็มไปเลยครับผมพาไปนั่งอีดอกไม่มันชอบเพราะว่าเลยดิว่าแบบดูไม่เครียดแล้วแบบเรากรีดกรารกันน้องน่ารักเออแล้วก็เลยชอบ
เออ เออแต่น้องแต่น่ารักจริง
ก็เลยชอบแล้วคุยตอนเดินสาวบอกว่าตอนบอกเลยว่าไปเอาไอ้นั่นมาเวียงขาหมอกมาอื
ยิ้มโคตรน่ารักเลยเนาะ
อ จริง
วันนี้นะคะเดี๋ยวนี่ก่อน
กว่าจะหาได้
เฮีย เฮียแล้วเป็นฉากที่แบบ
เอ้ามันมันมันจะพูดว่า best scene เพราะว่าแบบก็แบบมันมันไอ้นั่นหมดเลยอะว่าในเรื่องว่าแบบตึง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 เครียดมากเลย
เออ อ่ะอ่ะถือถือว่าได้แล้วละกันเป็นอันสุดท้ายก็คือที่หมอโอ๊ตที่ที่หมอปันลืมหมอโอ๊ตในร้านเสื้อในร้านขายเสื้อ
เออ อ๋อ ไอ้เงี้ยที่เราบอกว่าหมอโอ๊ยไปไหนวะเร็วจัง
เออ มันเออ
หายตัวได้ปะเนี่ย
เอาเอาเป็นว่ามันน่ารักจนเราชอบแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้หนูชอบเหมือนกันฉากแบงค์เทาเหมือนกัน
ประมาณว่าเออฉันไปเทาแล้วก็แบบ
หนูคิดว่าเฮ้ยแบงค์กัมโมแน่ๆ
ก็คือสี่พันประมาณสี่พันห้าพันบาทเมื่อกี้
เอา จริงแบงค์เทาจริง
ก็เลยรู้ว่าอ๋อหมอปันรวยดู
เฮ้ยหมอปันรวยเด้อ
หมอปันรวยนะ
เออ จริงตอนแรกหนูคิดว่าแบงค์กาโมแน่ๆเลยเออพอเห็นสคริปต์เอ้าแบงค์เทาอ่ะคุยขำอ่ะ
เออชอบฉากนั้น เออ
คือแบบไม่อยากได้ซีนแบบเกลียดๆหายากไง
เออก็ถือว่าโอเคอยู่เออเอาฮาๆเท่านี้ก่อนเดี๋ยวหลังๆค่อยค่อยเครียด
อืม ไปจ้า
โอเคนะคะแล้วก็
อ่า
อ่ะโอเคนะคะแล้วก็ฝากซีรีส์พฤติการที่ตายนะคะคือตอนนี้ก็ดูย้อนหลังได้ที่ WeTV ตอนนี้มีครบสิบสี่ตอนเลยสามารถดูได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเราพูดจาไม่น่ารักทำตัวไม่น่ารักบ้างต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ขอโทษค่ะ กดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปดูย้อนนะพฤติการตาย
ต้องไปดูเด้อ
วี ที วี เด้อไปไปจ้าปิดคลิป